สวัสดีค่ะโมโมมิมี่แบกเป้เที่ยวค่ะ วันนี้จะมาแนะนำโรงแรม T4 จังหวัด ศรีสะเกษค่ะ อันนี้บริเวณด้านหน้าโรงแรมนะคะ ส่วน อันนี้จะเป็นทางเข้าของโรงแรมค่ะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นพวกร้านกาแฟค่ะ โรงแรมนี้จะอยู่ข้างๆอยู่เยื้องๆบขส.นะคะ อันนี้จะเป็น เข้าทางเข้าลานจอดรถค่ะ ตอนนี้เป็นกลางคืนนะคะ เรามาดูบริเวณลานจอดรถกันค่ะ ลานจอดรถ ก็กว้างค่ะ กว้างพอสมควร เนี่ยค่ะ บริเวณลานจอดรถ สถานที่นี้ อยู่ใจกลางเมืองนะคะ เยื้องๆบขส.ศรีสะเกษนิดนึง แล้วก็ อยู่ไม่ไกลจากห้างสรรพสินค้าซุนเหงพลาซ่าค่ะ อันนี้เราก็เดินเข้าห้องกันเลยค่ะ พอดีได้ห้อง เกือบสุดท้ายเลยอะค่ะ ค่ะ เกือบถึงประตูแล้วค่ะ ระบบคีย์การ์ดนะคะ เสียบคีย์การ์ดไฟก็ติดค่ะ เรียบร้อยแล้วไฟติดแล้วค่ะ เราก็จะมาดูบริเวณภายในห้องกันเลยค่ะ ห้องสะอาดค่ะ โรงแรมเพิ่งเปิดใหม่ได้ประมาณ 2-3 เดือนค่ะ นี่ภายในห้องค่ะ ห้อง2เตียงค่ะ ราคาอยู่ที่ 600-650 บาทนะคะ ถือว่าใช้ได้ค่ะ เพราะอยู่ใจกลางเมือง เรามาดูภายในห้องน้ำกันค่ะ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำก็สวยค่ะ มีฝักบัว 2 ฝักบัว ฝักบัวเล็กกับฝักบัวใหญ่ นี่ค่ะ มีระเบียงด้วยนะคะ สามารถออกไปดูด้านนอกได้ค่ะ กลับมาดูภายในห้องอีกครั้งหนึ่ง แนะนำนะคะ อยู่ไม่ไกลมากค่ะ จากบขส.ตอนเช้าก็จะมี กาแฟให้ค่ะ ทำจากเครื่อง เนสกาแฟค่ะ กดปุ่มนะคะ รอไฟให้มันเป็นสีเขียวค่ะ ข้อดีของการใช้เครื่องชงอันนี้คือจะทำให้กาแฟหอมขึ้น แล้วเครื่องอันนี้สามารถตีฟองให้นุ่มได้ ตักคอฟฟี่เมทใส่แก้วค่ะ เสร็จแล้วไฟเขียวแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมตักกาแฟใส่ค่ะ ปิดฝาค่ะ เสร็จแล้วก็เอาแก้วที่เราเตรียมเครื่องเมื่อกี้เนี้ยใส่ลงไปเลย วางค่ะ ขอโทษ หมุนไปด้านขวานะคะ มันเป็นการ เหมือนกับคั่วกาแฟอีกรอบนึงอะค่ะ มันก็จะได้รสกาแฟที่หอม หอมขึ้นนะคะ ดีกว่าชงแบบธรรมดาค่ะ ส่วนข้างซ้ายไว้สำหรับตีฟองนะคะ ให้คอฟฟี่เมทเนี่ยมันนุ่มตัวเหมือนคล้ายๆฟองนมอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ฟองแบบเบาๆอย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่ทานกาแฟฟรีนะคะ ตั้งแต่ 7 โมงเช้า 7 โมงครึ่งค่ะ ถึง 10 โมงค่ะ เนี่ยค่ะ ฟองมันจะออกมาเป็นนุ่มๆแบบนี้ค่ะ ก็จะได้กลิ่นกาแฟหอมขึ้น หอมกว่าชงแบบธรรมดานะคะ แนะนำนะคะ